รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ประจำวันจันทร์ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิธีคิด คำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายสำหรับผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด มีวิธีคิดอย่างไร รับเงินชราภาพเดือนละเท่าไหร่ มีผลกระทบต่อเงินชราภาพมากน้อยแค่ไหน คงไม่มีผู้ประกันตนท่านไหนที่รอเงินชราภาพสำหรับที่ตนเองส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม และหวังเงินสมทบจากนายจ้างที่ส่งเงินสมทบตามกฎหมาย ไม่ผิดไม่แปลกเลยนะครับสำหรับผู้ประกันตน ที่ไม่เคยรู้เรื่องเงินชราภาพมาก่อนและก็ไม่ต้องโทษผู้ประกันตนที่ไม่รู้ไม่ทราบมาก่อน มีหลายคนที่มีความสงสัย เรื่องเงินชราภาพสงสัยวิธีการคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบไม่เกินไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ได้ยินได้ฟังเฉพาะการคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้าย สำหรับผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดเท่านั้น มีความสงสัย วิธีการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสำหรับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายกรณีที่ผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด จะมีวิธีคิดอย่างไร มีการบวกเพิ่ม เงินชราภาพต่อปี สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปีหรือไม่ และหากมีการส่งเงินสมทบครบทุกๆ สิบสอง งวด จะมีเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ มีคำตอบให้หายสงสัยกันนะครับ กฎหมายประกันสังคมฉบับปัจจุบัน การคิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายก่อนการคิดเงินบำนาญชราภาพรายเดือน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเงินสมทบ ไม่เกินไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบงวดไม่มีนะครับหรือหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวด จะไม่มีการนำเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบงวดสุดท้ายนำมาตั้งต้น เป็นฐานเงินเดือนสำหรับการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพกันนะครับ เพราะว่าหากผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามหากผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ส่งเงินสมทบไม่เกินไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพตามกฎหมาย จะไม่ได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนกันนะครับ ซึ่งเงินบำเหน็จเงินก้อนที่ผู้ประกันตนจะได้รับนั้นเป็นเงินสะสมสำหรับผู้ประกันตนที่ส่งสะสมทุกๆเดือนหนึ่งส่วน เงินสมทบจากบริษัทที่ส่งเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนทุกๆเดือนอีกหนึ่งส่วน และเงินสมทบจากทางรัฐบาลอีกหนึ่งส่วน สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ส่วนผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ก็ให้นับเงินที่ส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าบวกรวมกับเงินสมทบ ของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก่อนหน้านี้กันนะครับ หวังว่า จะหายสงสัยเรื่องการคิดคำนวณ เงินเดือนเฉลี่ยหกสิบงวดสุดท้ายสำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดแล้วนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาทำการอัปเดตให้กับท่านผู้ชมในครั้งต่อๆไป อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่ง ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ